โอ้ นี่มันรถไอ้ป๊อบจริงกันนี่ มันเป็นห้อย
บัตรเจม ไอ้อย่างยังได้นี่รถอ้ากันเล็กผมเล่นอ่ะชี้รถอย่างไงมาจนกระจกกันนี่
ผมมาได้แย่นะไอ้ผมหันมันเป็นห้อยอ่ะผมว่าจะไปบอกไอ้อยู่
อุ้ยชี้จะมาเถียงอยู่แต่หมูนี่มีใครสักคนอ่ะมีขี้คนเดียวอ่ะเถียงอย่างน่ะ โอ้พอละกระจกแตกหมดอ่ะ
เออไอ้ลองพอเหรอ มันรู้ตะไดพ่องเดี๋ยวผมจ่ายกาซ่อมเฮ้
ไอ้ว่านะ พอสิท่าไทยเปลี่ยนหนึ่งโคมนี่เฮ้ยไอ้ว่าให้มันดีไทยไม่เป็น5,000พุ่นนะบ่ะ
โอ้ไอ้ไม่แปลงแต่แปลงว่ารถถึงตึมได้กะ
เจมส์เนี่ยไอ้หันชี้เป็นน้องนะไอ้ห้องน้อยแล้วนะถ้าเหมือนคนอื่นนี่ไอ้เอาหนักกว่านี้กว่านี้เด้อพอละ
เออ เดี๋ยวเนี่ยสตังค์สดผมก็มีอันเดียวผมปิ๊กไปบ้านไปเอาสตังค์ก่อน
เออเข้าใจไปเข้าใจมาเนอะ โอ้ยพอละ กระจกแตกวะน่ะโอ้ยบ้านี่วันๆสร้างกันเรื่องบ่ะ
แม่ครับแม่
อย่างนะเจมส์
แม่พอจะมีสตังค์สัก5,000ก่อ
โอ้ตังไปอย่างบล้นบเหลือ มีอย่างก็
ผมจะเอาไปจ่ายให้ป้อบอะ
ฮะเอาไปเฮือไอ้ป๊อบ มันเกินอย่างขึ้น
พอดีผมเห็นรถไอ้ป๊อบเป็นห้อย ผมกำลังจะไปบอกไอ้ป๊อบ ไอ้ป๊อบอะ โตดว่าผมเนี่ยรถแกเป็นห้อย ต้องเอาสตังค์ไปจ่ายให้แกแหม
ในเมื่อตัวไม่ได้เป็นคนทำตัวจะยอมรับเนี่ยหยัง
ก็ตอนห้าน่ะผมอยู่คนเดียวพยานก็มีสักคน
แล้วเขาบอกว่าตัวผิดตัวก็ยอมรับผิดจะอันนะกะ
ไอ้ป๊อบเป็นคนดีนะแม่ฮักผมเหมือนน้อง ซอกการซอกงานให้ผมเนี่ยแหม ผมจะไปกล้าเถียงแกได้จะได้
ก็ได้ก็ได้
ขอบคุณครับแม่ อันเดียวผมเอาสตังค์ไปจ่ายให้ป๊อบก่อนนะ
เขาจะให้เรื่องมันจบจะอิ่มได้ เขาต้องไปดูสักหน่อยละว่ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นแต่ ฮะนะหยุดหยุดหยุดลูก อันเข้าใกล้มันหน่อยได้ก็ซุ่มหน่อย ฮะ ป้าว่าแล้ว มันต้องมีอย่างสักอย่าง อันก็เดี๋ยวรบกวนลาส่งคลิปนี้ให้ป้ากิมได้ก็ครับ
อ๋อได้เลยครับ
ขอบคุณเจ้านะครับ
โอ้ยขี้เหอะนักใบนักเหงาเว้ย
ไอ้ป๊อป
วันนั้นน่ะเจมส์
อ๋อสตังค์5,000
โอ้โหคิงนี่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเนาะ
แล้ววันพุธจะฮื้อผมเนี่ยการกี่โมงน่ะ
เออวันผูกมีงานด่วนเข้ามาเจมส์ถ้าได้เจอกันก่อน8 โมงเนอะ
ครับครับ อันถ้ามีอย่างแล้วผมปิกบ้านกันเนอะ
ได้วันผูกเจอกันเนอะ
ครับ
อาม อยู่บ้านก็ออกมานี่กันเหรอ
มีอย่างปะ
วันนี้ตัวขับรถเครื่องไปจนรถไอ้ป๊อปแม่นก็
อืม ได้โจร วันนี้ผมอยู่บ้านสุดวันอะป้าเอาเวลาไหนไปโจรนี่
ยังไม่ยอมฮับเตื้อ พอนี่เหรอ
โอ้ย นี่เบย เนี่ยใดดีนี่
อาม ไอ้ยืมรถไปหน้าปากซอยยังกะ
เออได้ก็ไอ้ได้เอาไปเลย
บ้านนี่มันฝั่งไว้ไหนของมันนี่
<laughs> อ๋อ ป้าอู้ถึงเรื่องนี้กะ พอดีเลยผมกำลังจะไปอู้กับไอ้ป๊อปเนี่ย
บ่ต้องละ ป้าจ่ายไปละ5,000
ป้า ครับ ป้าใจเย็นๆก่อนเนอะ นี่ครับ
เจมส์ แม่ไปซื้อมาแล้วนะ แต่เป็นอาร์มอ่ะ ตีขับรถเครื่องไปคูณรถไอ้ป๊อบอ่ะ แม่ก็เลยไปทวงสตางค์จากอาร์มมา เดี๋ยวแม่ส่งคลิปให้ แล้ววันผูกตัวก็ไปที่ใบกับไอ้ป๊อบเห็นเนอะ
แต่ก็แม่ ผมตึงว่าแล้วนะผมไม่ได้เนี้ยอันแม่ไปนั่งพักก่อน เดี๋ยวผมแยกกับข้าวเสร็จอะเดี๋ยวผมห้องแม่มกำ
ไอ้เจมส์ แม่อะเราเปิดฟังหมดแล้วนะไอ้อย่างที่ไอ้ไม่ได้ทำอ่ะไอ้กับต้องไปฮับพี่แตนเขา บอกว่าจะเรื่องอย่างก็จ้างเตอะไอ้ต้องขึ้นที่ดีก่อนนะเข้าใจก่อ
ไอ้เข้าใจแล้วฝ้าย
ถ้าวันข้างหน้ามีเรื่องคอขาดบาดตายเลยเนี่ยตัวจะให้พี่ชอบไหวกะ
ผมก็กลัวจะมีปัญหากับไอ้ป๊อบนะแม่
ไอ้เจมส์ ถ้าเตือนนี่ไอ้ไม่ได้แม่จอยไหวอ่ะไอ้จะแย่จะได้ สตางค์ตึง5,000ก่อนนะไอ้ก็ต้องเสี่ยงมันไปฟรีๆนะกะ การเป็นแพ้ห้ามปรามของคนอื่นอ่ะมันหมดนะกะไอ้
ไอ้เข้าใจแล้วฝ้าย
เข้าใจก็ดีละอ่ะกินข้าวกินข้าวลูกอ่ะเจ๊มาข้าวอุ่นๆเลยลูก
มากินข้าวฝ้าย
หูไอ้ ไอ้แยกกำกินไอ้อย่างนักปลาล่ำปลาเหลือนี่
ไอ้ย่าตำมะเขือกับไข่ต้มมีปลาทูแล้วก็น้ำพริกอ่องตัว
มีแต่ของที่น้องมากตั้งนั้นเลย
ไปกินข้าวดีกว่า
ป้าแม่ป้า ล้ำแม่ ล้ำขนาด
น้ำเฮ้ย